สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพามาอยู่ที่อ่าวนางใช่ไหม
ครับอ่าวนาง
อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับอันนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและตอนนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่มาแรงนะครับไม้เศรษฐกิจที่ตอนนี้คนใต้เขาปลูกกันนะแล้วก็คนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยเขาปลูกกันผมถืออยู่เนี่ยนะฮะแต่ละคนถืออยู่เนี่ยคืออันนี้คือพยุงถูกกฎหมายนะครับท่านท่านผู้ชมไม้ฮวงหัวลี่นี่คือพยุงที่ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยนะครับโดยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะเราขึ้นทะเบียนเรียบร้อย อันนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เจ้าของสวนนะครับรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
พี่ดวงพรพันธ์ค่ะ
พี่ดวงพรพันธ์นะฮะ
ค่ะ ชูประสิทธิ์
ชูประสิทธิ์นะครับผม อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณแปดเดือนแล้วค่ะ
แปดเดือนสวยขนาดนี้นะครับแปดเดือน
แปดเดือนโตเร็วค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ที่ภาคใต้เนี่ยภูมิอากาศนะครับภูมิอากาศภูมิประเทศดินทุกอย่างสภาพทุกอย่างพื้นที่ทุกอย่างมันคล้ายๆกับเกาะไหหลำเพราะเกาะไหหลำนี่ก็อยู่ติดทะเลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมันใกล้เคียงต้นกำเนิดนะครับเวลาปลูกเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมากแบบนี้ท่านผู้ชมแล้วระยะที่เหมาะสมในการที่ปลูกเนี่ยระยะคือสี่คูณสี่เมตรท่านผู้ชมนี่เลยที่เราเห็นตรงนี้เลยระยะแบบนี้เลยสี่คูณสี่เมตรไม่ว่าท่านจะมีพื้นที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ผมขอแนะนำนะครับว่า เราตามไปดูมาเรียบร้อยแล้วคนที่ปลูกสามคูณสามเมตรคนที่ปลูกสองคูณสองเมตรปลูกไปปลูกมา ปีแรกมันโตปีที่สองมันโตปีที่สามจบข่าวนะครับยืนต้นอยู่อย่างนั้นเลยไม่ยอมไปไหนนะฮะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นการที่คนไทยเราจะปลูกเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าทางจีนทางเวียดนามที่เขาปลูกมาก่อนเราเนี่ยเขาปลูกยังไงให้ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็เรื่องของความสูงสำคัญนะครับจะพาชมนิดนึงว่าตัวนี้ท่านผู้ชมวิธีการนี้เป็นวิธีการที่คนไทยปลูกตั้งตั้งแต่นานมาแล้วนะครับว่า มันไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็คือว่ามันสูงเกินไปนะครับแล้วมันยุ่งยากในเรื่องของการหาไม้ค้ำหาไม้ค้ำหาไม้ดำทุกอย่างเนี่ย มันลำบากนะท่านผู้ชมวิธีการใหม่ตอนนี้นะครับมีวิธีการที่จากจากเวียดนามเลยท่านผู้ชมจากเวียดนามแนะนำเลยนะครับว่าความสูงนะครับอยู่ที่สองเมตรครึ่งตัดเลยครับ สองเมตรครึ่งท่านผู้ชม สูงขึ้นไปสองเมตรครึ่งก็อ่านี่สองเมตรนะครับสองเมตรครึ่งอยู่ที่ตรงนี้นะครับสองเมตรครึ่งนี่ตัดทิ้งเลยท่านผู้ชมครับหลักการง่ายๆก็คือว่าทำยังไงให้เขายืนต้นนะครับยืนต้นได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ล้มไม่ล้มงอท่านผู้ชมดูต้นนี้ผมอยากให้เห็นต้นนี้นะครับว่านี่คือวิธีการที่ ถ้าเราทิ้งไว้นะฮะให้โตขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยแบบเนี้ยมันไม่โอเคเพราะว่ากว่าที่เขาจะยืนต้นได้เนี่ยท่านผู้ชมถ้าเราปล่อยให้สูงขนาดนี้นะครับลำต้นจะเล็ก ลำต้นไม่อ้วนสักที ไม่อ้วนสักทีก็ไม่สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองคล้ายๆเด็กนะครับเด็กอ่อนเด็กอ่อนนี่ถ้าเราประคบประหงมเกินก็ไม่แข็งแรงไม่เจริญเติบโตท่านผู้ชมด้านข้างนี่มันจะไม่อ้วนเลยแล้วเราก็ต้องหาไม้มาดามใหม่ท่านผู้ชมนี่หาไม้มาปักใหม่อีกแล้ว
อ๋อ อ๋อตอนนี้นะ
เดี๋ยวก็ต้องปักไม้อีก เอาไม้ใหม่มาปักเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวล่างจะตัด
คุณปริญญาถ้าสมมติว่าเราปล่อยทิ้งสูงขนาดนี้ต้องปักไม้กี่ครั้งเนี่ยกว่าที่จะเขาจะยืนต้นได้ด้วยตัวเอง
หลายครั้งครับผม
อ่าเป็น สามสี่ ครั้งท่านผู้ชมเปลืองไม้แล้วก็ยุ่งยากด้วยนะครับลำบากมากท่านผู้ชมวิธีการง่ายที่สุดตอนนี้นะครับง่ายที่สุดเลยสองเมตรครึ่งนะครับความสูงสองเมตรครึ่งนี่ตัดทิ้งเลยแล้วกิ่งพวกนี้นะครับอย่าเพิ่งไปแต่งเยอะ ปล่อยปล่อยให้โตเลยปลูกไปที่สองเมตรครึ่งนะครับแล้วพวกนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องตัดแต่งเยอะนะฮะก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้ลำต้นอ้วนสำคัญที่สุดคือลำต้นต้องอ้วนนะฮะลำต้นเพื่อที่จะยืนยืนได้ด้วยตัวเอง
นี่ขนาดนี้ได้ พอ มัน
นะครับอันนี้แบบไม่ประคบประหงมความสูงที่ น่าจะเหมาะสมนะฮะคือ อ่าอันนี้เกือบละสองเมตรครึ่งอันนี้สามเมตรนะครับท่านผู้ชมแต่งปลายนิดนึง ตัวนี้สูงไปนิดนึงนะครับแต่งปลายนิดนึงก็วิธีการง่ายนิดเดียวนะครับ หาไม้หาไม้มาวัดเอาไม้บรรทัดมาวัดเลยเอาตลับเมตรมาวัดเลยสองเมตรครึ่งสองเมตรครึ่งนี่สูงขึ้นไปสองเมตรครึ่งตัดทิ้งเลยครับตัดทิ้งแล้วให้เขาแตกด้านข้างแบบนี้เขาจะแตกด้านข้างแบบนี้จะแตกยังไงให้แตกใบนะครับแล้วบอกเลยนะว่าสวนใดที่ทำวิธีการนี้ท่านผู้ชมเราไปเจอที่ของผู้หมวดสมคิดท่านผู้ชมครับ ผู้หมวดสมคิดนะครับอยู่ที่อำเภออะไรนะ
อำเภอนาโยง
อำเภอนายงจังหวัดตรังนะครับท่านผู้ชมผู้หมวดสมคิดเนี่ยปลูกวิธีการนี้แหละแล้วโตมาสองปีปล่อยได้เลย ไม่ยังไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำ
ปีกว่า
ปีเท่าไหร่นะครับปีเก้าเดือน
ใช่
ท่านผู้ชมครับปีเก้าเดือนปล่อยได้เลยแล้วแต่ละต้นนะครับเท่ากับไม้นี่เลยเนี่ย เท่ากับไม้เนี่ยไม้ไผ่เนี่ยแหละลำต้นเท่ากับไม้ไผ่เลยการที่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเราไปตัดข้างบนปุ๊บแล้วเขาจะกระตุ้นให้แตกด้านข้างจะอ้วน ต้นจะอ้วนทันที แล้วต้นทุนถูกมากปีเก้าเดือนปุ๊บปล่อยเลยผู้หมวดสมคิดตอนนี้นะครับมีหน้าที่คือหนึ่งใส่ปุ๋ยสองกำจัดวัชพืชจบเลยนะฮะอันนี้เราตัดกำจัดวัชพืชบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
บ่อยจำเป็นสำคัญนะฮะเรื่องวัชพืชเนาะช่วงแรกอาจจะต้องดูแลลำบากนิดนึงนะครับศึกษามาจากช่องทางไหนครับตอนแรกรู้รู้จากไม้ฮวงหัวลี่ได้ยังไงฮะ
อืม มีคนแนะนำแล้วก็ พอแนะนำก็ติดต่อเลย
เหรอครับ
พอแนะนำ
นานไหมครับตัดสินใจนานไหมฮะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงนานมากท่านผู้ชม
นานมาก
นานมากนานจนหนาวนะครับท่านผู้ชม
นาน แล้วก็
ตัดสินใจครึ่งชั่วโมง
มาตัดไม้ยางออกเลย
ครับตัดไม้ยาง คือตัดสินใจตอนนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ย
แล้วก็ปลูก
ล้มล้มยาง
เป็นสวนยางอยู่
ล้มไม้ยาง
ค่ะเป็นสวนยาง
เป็นสวนยางแล้ว
ล้มไม้ล้มยางหมด
ล้มยางเลย
ค่ะ
ล้มยางเพราะอะไรครับทำไมถึงล้มยาง
เพราะว่ายางไม่ได้ราคาเลยค่ะ
ยางไม่ได้ราคา
ยี่สิบปีก็ไม่ได้
ยี่สิบปียี่สิบปีที่ผ่านมาเก็บตังค์ได้ประมาณสิบกว่าล้านบาท <laughs> ยังไม่ได้
ไม่ได้เลย
ยังไม่ได้จากสวนยางนะ
ยังไม่ได้เลย
ไม่เคยได้เลยวะ
ไม่เคยได้เลยจากสวนยาง
ให้เขาตัดฟรี
ท่านครับสวนยางผมผมจะบอกความจริงนะ สวนยางของพ่อผมอ่ะยี่สิบสี่ไร่ตอนแรกได้ตังค์อยู่ต่อต่อไปต่อมานี่เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาจนถึงเดี๋ยวนี้ไม่เคยได้ตังค์เลยได้ตังค์ปีละหมื่น เขาเอาตังค์มาให้เราปีละหมื่นคนที่ไปตัดยางนะเขาบอกว่าน้ำยางไม่ค่อยออกเขาบอกว่าปุ๋ยก็ต้องใส่พ่อเนี่ยโอนตังค์ไปให้เขาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยสุดท้ายมาปุ๊บหักลบกบหนี้พ่อมีรายได้ยี่สิบสี่ไร่พ่อมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อปีล้มทิ้งให้หมดเลยตอนนี้พ่อผมก็ปลูกพ่อผมก็เพิ่งจะปลูกใหม่ตอนนี้สวนนั้นนะแปลงนั้นนี่แหละครับคือความจริงนะท่านผู้ชมว่าความคุ้มค่านะครับเพราะว่ายางพารานี่ตอนนี้หนึ่งแรงงานหายาก
แน่นอน
คนที่จะมาตัดยางกรีดยางหายากสองปุ๋ยแพงขึ้นสามเท่าสามตอนนี้นะครับราคายางนี่มันไม่มันไม่ขยับเลยมันก็อยู่แค่นั้นนะครับถามว่าเรารอนานไหมนานมากมันก็ยังไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับมันก็ยังไม่แพงอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีนะครับท่านผู้ชมผมแนะนำนะถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีท่านลองหันมามองไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแบบนี้แล้วใบที่เราให้ดูนะครับท่านผู้ชมอันนี้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าใบพพสิบหกนะฮะหรือใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อันนี้ออกให้บริษัทหงมู่ไทยแลนด์โดยตรงเลยนะใบนี้ถ้าสมมติใครก็แล้วแต่ซื้อต้นกล้าจากบริษัทหงมู่มีใบนี้ให้เลยแนบให้เลยอันนี้ได้ใช่ไหมฮะมี
ได้แล้วค่ะ
มีนะครับท่านผู้ชมเพราะใบนี้สำคัญมากในการส่งออกที่ผ่านมานะครับเราปลูกพยุงไทยเนี่ยปัญหาก็คือมติครมสองห้าห้าหนึ่งห้ามนำเข้าส่งออกพยุงไทยรวมทั้งผลิตภัณฑ์จากไม้พยุงไทยแต่ให้หน่วยงานราชการทุกหน่วยนะเอากล้าพยุงไทยมาแจก แจกแต่ห้ามส่งออก <laughs> หมายความว่ายังไงคุณปัญญา หมายความว่าปลูกเอาออกซิเจนนะฮะ คือที่จริงท่านผู้ชมผมไม่ได้ว่าพยุงไทยไม่ดีพยุงไทยมันดีหมดแหละพยุงไทยมันแพงหมดอ่ะแต่มันไม่เคยเป็นประโยชน์กับคนไทยเลยที่ผ่านมาไม่เคยเป็นประโยชน์กับคนไทยจริงๆเพราะปลูกไปแล้วมันขายไม่ได้ไงปลูกไปแล้วผิดกฎหมายจะขนไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็หาเรื่องตลอด
ขนอะไรไม่ทันได้ขนที่อยู่ในสวนเองมาตัด
พอ เราตัดอยู่ในสวนมันก็มาแล้วใช่ไหม จบท่านผู้ชมครับจากนี้ต่อไปนี่แหละผมถึงบอกว่าถ้าคุณปลูกกล้าเถื่อนโตขึ้นมาก็เป็นไม้เถื่อนท่านผู้ชมพยุงนะไม่ใช่ของล้อเล่นนะครับแล้วพยุงเนี่ยมันไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามของไทยก็จริงแต่มันเป็นไม้ห่วงห้ามระดับโลกระหว่างประเทศนะครับไซเตสนี่คือแขนงหนึ่งขององค์การสหประชาชาติท่านผู้ชมที่เขาบังคับเลยว่า เขาเรียกว่าอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ระหว่างประเทศทุกประเทศต้องทำตามนี้หมายความว่าไซเตสของประเทศไทยก็ต้องออกให้อันนี้คือไซเตสประเทศไทยนะที่ออกให้เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้ามีใบนี้ปุ๊บ ส่งออกไปได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามประเทศจบแล้วครับมันจบแล้วไม่ได้ขึ้นกับกรมป่าไม้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วนะครับหลายๆท่านตอนนี้มันมีต้นกล้าเถื่อนท่านผู้ชมที่ผมอยากจะเล่าตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลามันมีสองสวนนะเนาะที่เราเห็นสองสวนที่เขาถอนทิ้งเลยนะถอนทิ้งเพราะอะไรคำถามง่ายๆ ถ้าคุณเริ่มจากกล้าเถื่อนโตขึ้นมามันเป็นไม้เถื่อนไหมมันก็คือไม้เถื่อนเพราะฉะนั้น คุณปลูกไม้ฮวงหัวลี่สักอย่างเนี่ยสิบปีผ่านไปคุณตัดไม่ได้เนี่ยคุณส่งออกไม่ได้มันก็คือไม้เถื่อนดีๆนี่เอง แล้วถามว่าคุณจะปลูกทำไม ถ้าปลูกแล้วแบบนี้เขาก็เลยตัดสินใจถอนทิ้งเลยปลูกไม้ที่มันถูกกฎหมายดีกว่านะครับอันนี้คือความจริงที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะใครที่ยังไม่เห็นบอกเลยนะครับว่าท่านปลูกไปเนี่ยทุกวันท่านนอนหลับไหม <laughs> สบายไหมมีไม้เถื่อนอยู่สวนเนี่ย มันก็แบบนั้นแหละคุณปริญญา
ครับผม
คุณปริญญานี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนนะครับเป็นศูนย์ของหงมู่ศูนย์จังหวัดตรังที่ดูแลหงมู่ทางภาคใต้ตอนล่าง
ครับ
เราจะมีศูนย์หงมู่ชุมพรนะฮะดูแลภาคใต้ตอนบน ศูนย์หงมู่ที่สุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีอำเภอท่าฉางของคุณดุษฎีนะครับแล้วก็ศูนย์หงมู่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยของคุณปริญญาคุณปริญญาอันนี้สายสายพันธุ์นี้เอามาคุณปริญญาเอามา
ใช่ครับ
คือมาจากคุณปริญญา
ใช่ครับ
คุณปริญญาก็มีต้นกล้าที่ถูกต้องตามกฎหมายมาจากหงมู่หงมู่ดูแลในเรื่องของกฎหมายทุกอย่างนะครับใบอนุญาตทุกอย่างหงมู่ดูแลนะครับสองบริษัทหงมู่ดูแลในเรื่องของการปลูกเนี่ยที่มาเยี่ยมเนี่ยตรวจเยี่ยมเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเราไม่เคยทอดทิ้งนะครับท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าตั้งขึ้นมาบริษัทหงมู่เนี่ยเพื่อที่จะหลอกขายต้นกล้าพันธุ์และปิดบริษัทนี้ไม่จริงนะครับท่านดูตามหลักความเป็นจริงเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำไมเนี่ยมาตากแดดทำไมเนี่ยมาตากแดดให้มันร้อนทำไมผมต้องดูนะครับเพราะว่าเราเป็นคนส่งเสริมให้เขาปลูกแล้วถ้าเราไม่มาดูเลยสักครั้งนี่เขาจะมั่นใจไหม นะครับไม่มาดูสักครั้งนี่มันไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้นะเราต้องมีความรับผิดชอบสิ่งที่เราพูดไปสิ่งที่เราทำไปทุกอย่างนี่คือเรื่องจริงของจริงนะครับท่านดูเอากับตานะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยของจริงหรือเปล่า สุดท้ายเราดูแลในเรื่องของการตลาดนะครับ ตลาดเนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากเวียดนามเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลับมาจากเวียดนามอาทิตย์หนึ่งได้พัก กลับบ้านเนี่ยไปนอนบ้านคืนเดียวคุณปัญญา ไปนอนบ้านคืนเดียวอีกคืนหนึ่งมาเลยครับลงใต้ยาวเลย เดินทางมาใต้เลยและใต้เนี่ยลงเดินทางมาที ปีหนึ่งลงมาใต้นี่ยี่สิบวันท่านผู้ชม ยาวมากนะครับยาวมากยี่สิบวันแต่ก็จำเป็นนะฮะเพื่อเพื่อเกษตรกรทั้งประเทศไทยนั่นแหละนะครับทางบ้านนี่ว่ากันทีหลังเอาเกษตรกรก่อนมาตรงนี้ก่อนคุณปัญญาครับตอนนี้มีคนปลูกเยอะหรือยังแถวจังหวัดตรังหรือจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็ เมื่อเมื่อเมื่อปีหกห้าครับเริ่มเริ่มเยอะแต่ว่าตอนนี้อ่ะเริ่มสังเกตตอนนี้เริ่มสังเกตการก่อนจริงๆแล้วนะครับผมอยากเรียนเชิญอ่าเกษตรกรนะครับวันนี้ให้เราอยู่กับอนาคตครับอย่าอยู่กับอดีตเพราะอดีตมันทำให้เราเจ็บเจ็บสุดเจ็บนะครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องอ่าทำการเกษตรแต่ว่าเรื่องราคานะครับไม่ได้ยังไม่ได้ราคาตามที่เราคิดไว้นะครับทุกอย่างมันเหนื่อยแล้วก็วันนี้หงมู่นะครับหงมู่ในการส่งเสริมอ่าให้ปลูกไม้หวงหัวลี่เราก็ทำแบบแผนที่ท่านปลูกแล้วสำเร็จนะครับเราก็ช่วยกันดูแลวางแผนการปลูกเหมือนเหมือนกับแปลงของคุณพี่ดวงพรนะครับดวงพรปันแปลงนี้เราก็ช่วยกันมีทีมงานเจาะหลุมนะครับแล้วว่าตอนนี้ มันมีในการปลูกที่ที่เราใช้สูตรใหม่ใช่ไหมครับคุณโต้ง
ครับผมครับ
เราก็ประหยัดเรื่องไม้ไผ่นะครับแล้วตรงนี้ผมก็จะดูแลนะครับในโซนตรงนี้พี่น้องที่สนใจนะครับที่จะปลูก ก็ต่อไปก็ปลูกเหมือนปลูกยางนั่นแหละนะครับเราเราก็มามาใช้สูตรใหม่นะครับสนใจก็สอบถามได้นะครับที่ผมเบอร์โทรศูนย์หกสอง สองแปดหก ห้าห้าเก้าห้าครับผมครับ
ครับผม นะครับอันนี้เบอร์โทรคุณปริญญาโดยตรงเลยนะฮะท่านผู้ชมหรือติดต่อทางหงมั่วมาก็ได้นะครับเราส่งเราส่งลูกค้าให้ คุณปริญญามาดูนะครับ
ครับ
คือเราโตไปด้วยกันนะฮะกับบริษัทหงมู่เนี่ยไม่เคยทอดทิ้งแน่นอนนะครับไกลแค่ไหนเราก็ไปไปทุกจังหวัดมาทุกจังหวัดนะครับคือภาคใต้นี่เหมือนเหมือนบ้านผมอีกหลังหนึ่งแล้วนะผมไปทุกจังหวัดจริงๆจากไม่เคยรู้จักเลยนะ ทา <laughs> งภาคใต้นี่มาจนตอนนี้นี่เข้าแทบจะทุกอำเภอท่านผู้ชม
แต่ว่ากระบี่คุณโต้งแปลงนี้อาจจะเป็นโมเดลสำคัญ
ครับ
นะครับ
สุดยอดคุณปริญญา สำคัญนะครับท่านผู้ชมสำคัญนะว่าเราโตไปด้วยกันกับหงมู่เนี่ยนะครับมั่นใจให้ความมั่นใจได้เลยว่าเรื่องตลาดเราก็ดูแลเต็มที่แน่นอนหนึ่งไร่หนึ่งล้านบาทมาแน่นอนสิบไร่สิบล้านบาทมาแน่นอนนะครับผมจะบอกท่านผู้ชมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เราจับต้องได้มันเป็นไม้ที่ราคาแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วเราสัมผัสได้เนี่ยจับได้ของจริงเนี่ยไอ้พูดในเรื่องวิมานในอากาศไม่เอานะฮะอันนี้เอาเรื่องจริงวิมานวิมานจริงๆจับได้อย่างน้อยๆเราก็มีความมั่นใจว่าราคามันแพงกว่ายางแน่นอนมันแพงกว่าปาล์มแน่นอนมันแพงกว่าทุกอย่างที่เราเคยปลูกมาเนี่ยนะครับเพราะว่าผมก็ไปสัมภาษณ์มาหมดแล้วคนที่ล้มปาล์มปลูกก็คุณดุษฎีล้มปาล์มไปสามสิบสี่ไร่นะครับปลูกตัวนี้เลยท่านผู้ชมอันนั้นคือของจริงนะครับของจริงแล้วคนที่ล้มยางมาปลูกก็นี่นะครับ <laughs> ส่วนนี้นะครับล้มล้มยางมาปลูกยางนี่ที่จริงยังยังตัดได้อีกอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ยังกรีดได้แต่ไม่กรีดแล้ว
กรีดได้ ไม่กรีดแล้ว
โอเคครับเอาลองของนี้ดูนะครับแล้วผมมั่นใจว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วท่านเห็นไหมครับต้นอายุกี่ปีนะสามปีแปดเดือน
สามปีกว่า
สามปีแปดเดือนต้นประมาณขาผมท่านผู้ชมห้านิ้วเส้นผ่าศูนย์กลางห้านิ้วเห็นชัดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ไม่ไกลด้วยอยู่ที่ไหนนะ อ่าวลึก
อ่าวลึก
อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ตัวนี้อ่าวนางนะครับก็อ่าวเหมือนกันนะอยู่ใกล้ๆกัน
อ่าวนาง
อันนึงอ่าวลึกอ่าวกับอ่าวอ่าวนางท่านผู้ชม
จังหวัดกระบี่
มันก็ต้องโตเหมือนกันสินะครับเพราะว่าในจังหวัดเดียวกันแดดก็แดดเดียวกัน พื้นดินเดียวกันอากาศฝนถ้าฝนตกที่นู่นน่าจะตกที่นี่ด้วยนะท่านผู้ชมทุกอย่างเหมือนกันแน่นอน นะครับแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันตรงนั้นปลูกสามร้อย สามร้อยตรงนี้ปลูกกี่ต้นนะครับ
หนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ต้น
ผมจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมการันตีวันนี้เลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขั้นต่ำสิบเจ็ดล้านบาทแน่นอน ในสิบปีนะครับท่านผู้ชม ในสิบปีสิบเจ็ดล้านบาทแน่นอนทั้งนั้นทั้งนี้ปลูกตามวิธีการที่หงมู่เราแนะนำนะครับคุณปริญญาฝากดูแลด้วยนะครับฝากดูแลตรงนี้ด้วยอันนั้นคือขั้นต่ำนะครับอย่าเพิ่งตกใจทำไมได้น้อยจัง สิบเจ็ดล้านทำไมมันได้น้อยจังผมจะบอกให้อันนั้นเป็นราคาขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ทิ้งไว้อีกห้าปีเป็นสิบห้าปีมูลค่าคูณสองนะ อาจจะเป็นสามสิบล้านบาทในที่ผืนนี้แหละกับตรงนี้แหละ คือขนาดลำต้นโตขึ้นเนี่ยราคาคูณสองคูณสามนะ แล้วปริมาตรไม้มันจะเยอะขึ้นน้ำหนักไม้จะเยอะขึ้นอีกถ้าเก็บไว้ยี่สิบปีท่านผู้ชม ผมเคยไปเจอมาไม้ยี่สิบปีเนี่ยต้นละหนึ่งล้านบาทนะครับเจอมาแล้วนะครับท่านผู้ชมมีนะครับต้นละแปดแสนอย่างเงี้ยนะต่อต้นนะ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่คุณต้องไปติดตามชมเองนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเข้าไปดูใน หงมู่ไทยแลนด์ก็ได้หรือว่า พะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามนะครับได้หมดทุกอย่างพะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยได้หมดทุกอย่างค้นเข้าไปเจอข้อมูลมันเยอะมากถ้าใครหลอกนะครับถ้าหลอกลวงเนี่ยมันไม่เยอะขนาดนั้นหรอกป่านนี้ก็โดนดำเนินคดีแล้วเอาข้อมูลที่เป็นเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์โอ้มันมีทุกอย่างนะไม่มีใครมาหลอกใครได้ง่ายๆ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมได้มาเห็นแปลงสวยๆแบบนี้นะครับข้างหลังก็สวยมากนะอันนั้นอันนั้นภูเขาอะไรครับ อ่าวนางนี่สวยจริงๆนะวิวดีด้วยนะครับอาจจะเป็นร้านคาเฟ่ในอนาคตนะ <laughs> อาจจะเป็นรีสอร์ทไม้ฮวงหัวลี่ ไม้ที่แพงที่สุดทำได้หมดนะครับถ้าเราปลูกเองทำได้เองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณเจ้าของสวนนะครับขอบคุณเจ้าของสวนขอบคุณคุณปริญญา
ครับผม
ผมฝากคุณปริญญาไว้ด้วยนะครับด้วยใจ ถ้าสมมติแปลงนี้สำเร็จคนกระบี่ปลูกแน่
ครับ
ถ้าแปลงนี้สำเร็จนะถ้าโตแบบสวยงามปั๊บปั๊บแล้วราคาแพงเจาะแล้วเข้าแก่นจริงแดงแป๊ดแดงปัดเนี่ยจบครับผมว่าน่าจะมีอะไรที่คนปลูกยางคนปลูกปาล์มได้แบ่งพื้นที่มาไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนมาหมดหรอกแบ่งพื้นที่มาลองนะแบ่งพื้นที่มาลองปลูกของแพงๆแพงที่สุดในประเทศไทยและแพงที่สุดในประเทศจีน มันไม่มีอะไรที่ดีกว่านี้แล้วครับไม่มีอะไรที่มั่นคงมากกว่านี้แล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ